สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนอ่ะ คลิปนี้ก็แนะนำตัวอีกแล้ว แนะนำตัวเองก่อนนะคะ ชื่อพันนีนะคะ เป็นคนชนเผ่าลีซูนะคะ อยู่ที่เชียงใหม่นะคะ อยู่ที่เมืองไทย อยู่ที่เชียงใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกานะคะ ได้ปีกว่าแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็กินอันนี้นะคะ หอยขมนะคะหอยขมป่ะ หอยจุ๊บ บ้านเราหอยจุ๊บนะ ที่นี่นะ มีเพื่อน เอามาฝากนะคะ หอยจุ๊บบ้านเราเนี่ย อันเนี้ยมันหอยจุ๊บนี่นะคะ มันใหญ่กว่าของบ้านเรานะ หอยนี่นะคะ มันไม่ใช่หอยเชอรี่นะทุกคน มันไม่ใช่หอยเชอรี่ วันนี้พี่ก็ผัดกะเพราไว้นะ แล้วก็ข้าวก็เป็นข้าวมันไก่นะ <laughs> ข้าวมันไก่ พี่ทำให้นิโคลนะคะนิโคลชอบกินข้าวมันไก่เนาะ แต่พี่แล้วก็พี่ก็เอามากินกับผัดกะเพรานะฮะหอยมันเผ็ดๆเนาะ แป๊บเดียว1 นาที ไม่อยากกินอะไรเผ็ดๆเนาะ เผ็ดๆก็แซ่บ ก็เลยไม่กินไก่อะ กินข้าวมันไก่กับ กะเพราอันนี้ดีกว่า นี่ก็เป็นมื้อแรกของพี่แล้วนะคะ ที่ได้กินหอยจุ๊บที่นี่นะ ที่อเมริกานะคะ รสชาติก็เหนียวๆเหมือนบ้านเราเนี่ยค่ะทุกคน เหนียวๆแต่อร่อยนะคะ พี่เขาลวกมาให้แล้วนะคะ ลวกมาให้ ใช้เวลาเคี้ยวนานหน่อย โอ้โห เคี้ยวเกือบ1 นาที แต่ก็อร่อยนะคะ ขิงด้วย ขิงของข้าวมันไก่นะคะ แล้วก็เป็น สะระแหน่ที่พี่ปลูกเองนะคะ หอมมาก พี่ชอบกินนะคะ ตอนนี้นะคะ ที่นี่ก็ ใบไม้ เริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนเป็นสีแดง สีเหลืองนะคะ สีแดง สีเหลือง สีส้มนะคะ ฤดูของเขาอะ ฤดูใบไม้ร่วงก็ ย่างเข้ามาแล้วนะคะ ใบไม้ร่วงแล้วมันก็จะเป็น ฤดูหนาวนะคะ ก็จะมีหิมะนะคะ นกอันนี้ก็มี แกงเห็ดด้วยนะคะแกงเห็ดนี่ก็พี่เขา เห็ดนี่ก็พี่เขามาให้เหมือนกัน เพื่อนนะคะ พี่ก็แกงแบบดอยไว้นะเอาไว้ซดน้ำนะคะ เป็นเห็ดผึ้งหวานนะ บ้านอันก็ขมนะ น่าจะผสมมา แต่ก็แบบขมขมอร่อยค่ะ ขมอร่อย ร้อนร้อน แกงร้อนผัดกะเพราก็เผ็ด Want to eat soup? Soup mushroom? ฮะ
I'll try the mushrooms.
อือฮึ ไม่ชอบเอาไหมลูก
It's mushroom. Hot.
อืม เห็ด
I lost my water.
มัน เห็ดผึ้งอะ อารมณ์คล้ายๆเห็ดไข่ห่านบ้านเรานะคะ มันจะเหนียวหนึบๆนะคะ อร่อยค่ะ หนึบๆโดยส่วนตัวนะคะรสชาติเห็ดไม่ค่อยมี ไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่า มันหนึบๆนะคะ เหนียวๆหนึบๆ แต่ ที่เป็นเห็ด อะไรนะ เห็ดมันปูอ๋อ เห็ดมันปูไม่เหนียวนะคะ
Doing great.
Good.
Hmm?
<laughs> Good.
Yes, it's amazing. Of course it is.
Thank you.
This is why I love your cooking, Mommy.
อือหือ ของโปรดของโปรดนางนะคะ
Because it's amazing.
ข้าวมันไก่นะ บอกคิดถึงเมืองไทย ถามว่าคิดถึงเมืองไทยไหมคิดถึงโรงเรียนที่เมืองไทยไหมคิดถึงครูไหมบอกว่าไม่นะ แต่คิดถึงอาหารที่เมืองไทย มาละ พี่เลน
I still laugh at that hair.
ที่ อาหารกลางวันที่ เมืองไทยมันมี
You didn't sleep downstairs last night.
ซุปแล้วมีข้าวมันไก่
Huh?
เรา ชอบ
You didn't sleep downstairs last night.
หืม
Huh?
อะไรลูก
<laughs> บอกมิเชลไม่ได้นอนตั้งนานเมื่อคืนคนเดียว
อืม
Because I didn't fall asleep.
มีผัดกะเพราหอยลูก
Also, father.
Huh?
Father?
ผัดกะเพราหอย
You call him Dad.
I don't want to
คิดถึงอาหารที่เมืองไทยนะคะ พี่ไม่ชอบก็บอกว่าคิดถึงอาหาร คิดถึง เส้นหมี่ไข่ ที่หมู่บ้าน ใกล้ๆหมู่บ้านพี่ที่บนดอยนะที่อนุโนไทยนะคะ เส้นหมี่อร่อยมาก ไม่ใช่หมี่ยูนานนะคะ มันเป็นป้าอีกคนหนึ่งที่ทำนะคะเป็นหมี่ไข่นะเขาทำเองที่บ้านนะ อร่อยมาก อะไรลูก ทำไมเปิด
เปิดน้ำไว้
น้ำมาเปิดน้ำทิ้งไว้มา เรามาจะทำซีฟู้ดนะคืนนี้ซีฟู้ดใน ร้อน ทั้งเผ็ดทั้งร้อนทั้งอร่อย หอย เหนียวเหนียว เหนียวแต่อร่อยเลยนะ โฟกัสบอกนี่ น่ากินนะ หอย โอ้กินเผ็ดด้วย
These one's yours too.
เผ็ดนะเผ็ด เผ็ดอร่อย ชอบกินเผ็ดมาก นะ หอมหอมรสเห็ดอยู่
I'm full. So should I put this in the garbage to go?
ถอย นิดนึง อืม ได้ทุกคน9 นาทีแล้วเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะคะ กลัวทุกคนจะเบื่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ